แม่วิธีแกง
แกง จะแกงคั่วแกงไก่แกงอะไรใส่ได้หมด
อ๋อ
แก้แก้โรคเบาหวานด้วยนะฮะ
เออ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 
เออแก้แก้เบาหวานด้วยนี่ เออ
ล้างมือ
ของหายากของแสลง
เออขอบคุณมาก
เออเออ
เบิ้งเบิ้งท่านผู้ชม อัน พี่น้องเพิ่นมาเลือกไว้
จะแกงนี่ก็ต้อง ปอกเอาเปลือกออกแล้วก็มันมีเนื้อระยะนี่อ่ะ
ระยะนี้อ่าอ่า
เออ ความไออ่อนของมัน
อ่า
แล้วก็มาหั่นเหมือนหน่อไม้ นี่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 เนื้อดูสิ
อืม
อวบๆเลยนะฮะ นี่เนื้อมัน เออ เนื้อหวายเนื้อหวายไม่ใช่เนื้อมัน เออ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมก็ใส่ยะนางไปด้วยนะฮะ
ต้องต้มต้องคั่วก่อนไหมคะ
ต้อง ถ้าถ้าชอบถ้าชอบมันออกขมๆหน่อยนะฮะ ต้อง ต้องไอ้แช่น้ำเกลือแบบเนี้ย
แช่น้ำเกลือก่อนค่อยไปต้ม
แช่น้ำเกลือ ใช่ไม่ถ้าถ้าแช่น้ำเกลือแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องไปต้มโอ้ยไม่แกงได้เลย
แกงบ่ต้องบ่ต้องต้มนี่นะแกงเลยนี่นะ
เออ เออ เออ
อ๋อ
อืม
แกงใส่น้ำยานางเลย
ใช่ครับ
บ่ต้องไปต้มอีก
ใส่พวกไอ้ข้าวคั่วหรือใส่พวกไอ้ข้าวเบียร์แบบเนี้ย เออ แกงใส่ไก่ก็ได้ไก่ยิ่งอร่อยมากๆเลยนะฮะ นี่
เอาขอบคุณ
เอออร่อยมากๆเลย
ขอบคุณวิทยากรนะคะขอบคุณ
เออ
ขอบคุณกุ๊ก
นี่อร่อยมากๆเลยอย่างอ่อนเลยนะฮะนี่อย่างอ่อนเลย
นี่นี่ขนาดล่ำเดียว
เออเออนี่นี่นี่ระยะมันขนาดนี้เลยเนี่ยนี่นี่นี่
ล่ำเดียว ค่ะ
ความอ่อนของเขานะ
ค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
เออมันมันเหมือนสะดอลึกไอ้ บอระเพ็ดแบบเนี้ยอืม
เฮ็ดอันขอบวิงแม่นบ่นี่
ขอบวิง
อันนี้เอาไม่เฮ็ดขอบวิง
ขอบวิงนี่โอเคเฮ็ดอีหยังก็ได้ห่วงกระตาก็ได้ เออ ถ้าคน
เฮ็ดหยังก็ได้
ถ้าเป็นช่างนะ ทำ อะไรก็ได้หมดอ่ะนี่นี่มันเหนียว
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ต้มใส่น้ำว่าเจาะ เดี๋ยว
เอาบ่งามไปเดี๋ยวเขาไทยออกให้หยัง จะสิปั้นมันบ่
อืม
ใส่น้ำใส่ด้วย หลายห้าหลายใส่ด้วย อืมคันแกงหวายน้ำใส่มันบ่นัวพอ เดี๋ยวจะสิบ่ไปปิ้ง ใส่เลยลูกใส่ ไปเรื่อยเด้อจ้าบ่ให้ข้าวเบียร์มันติดก้นหม้อ
เปลวไฟไปเบิ่งเบิ่งเตาก่อนมั้ง เตาไหม เบิ่งเตาเด้อพี่น้องเบิ่งเตามีมีบอกปองไฟปองควนพร้อม
ออกได้แล้วตอนนี้
โอ้คำจนพักขานอนหมดแล้ว พักขานอนหมดแล้ว นอนหรือว่าเหี่ยวนอน พักขานอนแล้ว เก็บก่อนค่ะ